ท่านประธานครับ ผมขอประท้วงท่านรัฐมนตรีครับ ตามข้อบังคับข้อที่69ครับ คือ นี่ท่านไม่ได้ตอบตรงประเด็นเลยฮะนี่คือท่านมาสัมภาษณ์งานเหรอฮะ คือไม่ได้มาถามนะว่าท่านเรียนหนังสือที่ไหนจบอะไรมาชีวิตตอนเด็กๆเป็นอย่างไรลำบากอย่างไร
ท่านประธานครับประท้วงผู้ประท้วงครับท่านประธาน
เดี๋ยวท่านไพบูลย์ให้ ผมวินิจฉัยก่อนครับ คือท่านรัฐมนตรี ท่านเพิ่งขึ้นชี้แจงเป็นครั้งแรก ท่านก็อยู่ในห้วงเวลาของท่าน และก็การชี้แจงของท่านการพูดถึงความเป็นมาของตัวเองบ้างเนี่ยก็ไม่ได้ไปเสียดสีใส่ร้ายใคร ไม่ได้ผิดข้อบังคับครับเชิญท่านรัฐมนตรี ชี้แจงต่อครับก็รีบๆเข้าสู่ประเด็นให้ไวขึ้นนะครับ ท่านรัฐมนตรีครับ
มีประวัติไหมครับว่าผมไปทำอะไรแบบนั้น
ท่านรัฐมนตรีครับมีท่านสสประท้วงครับเชิญครับ
ท่านประธานครับประเด็นของข้อกล่าวหาของท่านรังสิมันเนี่ยคือเกี่ยวกับเรื่องของสัมปทาน ผมฟังท่านมาสักพักนะฮะท่านรัฐมนตรีไม่ได้ชี้แจงตรงนั้นนะถ้าท่านจะชี้แจงนี้ผมจะถามท่านต่อว่าจุดอ่อนจุดแข็งท่านคืออะไรท่านจะได้สัมภาษณ์งานได้อย่างเต็มที่เลยนะฮะ
ครับ ก็ ผมก็ฟังท่านรัฐมนตรีอยู่นะครับ ก็เรียนท่านรัฐมนตรีว่า ขอให้เข้าสู่ประเด็นที่ถูกกล่าวหานะครับว่า ท่านสมาชิกที่อภิปรายกล่าวหาท่านเรื่องประเด็นนี้ประเด็นนี้ท่านจะชี้แจงอย่างไรนะครับถ้าจะพูดถึงความเป็นมาบ้างก็เอาพอประมาณนะครับเชิญครับประท้วงผิดข้อบังคับข้อไหนครับ
ครับขออนุญาตใช้สิทธิ์ ตามข้อ 71 นะครับประท้วงผู้อภิปรายตามข้อ 69 ครับท่านประธานครับ ท่านผู้อภิปรายต้องอยู่ในประเด็นนะครับท่านผู้อภิปรายครับด้วยความเคารพนะ ต้องไม่วกวน วนเวียนซ้ำซากครับกล่าวหาไปกล่าวหามานะครับ อย่างนี้ ถูกผิดอย่างไรเดี๋ยวท่าน
ครับเดี๋ยวผม
ครับท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
วินิจฉัยครับ ผมขอวินิจฉัยนะครับว่า ท่านรังสิมันต์โรมก็อภิปรายมาดีแล้วล่ะแต่ว่าช่วงหลังๆนี้ก็ค่อนข้างจะวนเวียนซ้ำซากอยู่นิดหนึ่งฉะนั้นก็ ขอให้ท่านรังสิมันต์ ได้ พยายามอย่าวนเวียนมากนะครับเชิญอภิปรายต่อครับ
ท่านประธานผมสั้นๆก็จะได้ท่านประธานจะได้วินิจฉัยคราวเดียวกันครับ
ผมว่า
ผมขออนุญาตประท้วงท่านผู้ประท้วงสักครู่ตามข้อบังคับข้อที่69ฮะคือประท้วงซ้ำซากและยังติดกระดุมสูทยังไม่เป็นเลยฮะงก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 จะติด
พอแล้วครับพอแล้วครับตอนนั้นมันเสียดสีนะครับมันเสียดสีกัน แต่คงไม่ให้ ถอนแล้วนะครับแต่ว่าก็อย่าพยายามเสียดสีกันครับเดี๋ยวมันจะไม่จบ เชิญท่านรังสิมันต์อภิปรายต่อครับถ้าหมดเรื่องแล้วก็สรุปนะครับ <laughs> ครับ
แม้แต่สื่อเองบางทีก็เป็นเหยื่อของข่าวปลอมนะครับ ผมก็เตือนพี่น้องประชาชนให้ระวังด้วย อันนี้ข่าวไทย PBS นะครับก็มีข่าวปลอมเกิดขึ้น
ท่านประธานครับ
ขึ้นมา fake news นะครับว่าฉีดวัคซีนแล้วแพ้ เป็นผื่นแดง
ท่านรัฐมนตรีครับ
ทั้งที่รูปนั้นมาจากการตัดต่อภาพนะครับ
ท่านรัฐมนตรีครับมีท่านสมาชิกประท้วงครับ
ท่านประธานครับผมขอประท้วงท่านรัฐมนตรีตามข้อบังคับข้อที่69ครับเพราะว่าเอกสารที่ท่านนำเสนอเนี่ยนะครับเหมือนจะมีลักษณะคล้ายๆว่าเสียดสีบุคคลท่านอื่นนะครับในเรื่องของกรณีจัดฉากนะครับคือผมก็เลยคิดว่าอยากให้ท่านรัฐมนตรียืนยันก่อนนะว่านี่คือการจัดฉากจริงๆนะฮะ
ท่าน
เพราะเรื่องนี้เนี่ยได้เข้าใจว่ามีการพิสูจน์กันใน หลายช่องทางแล้วนะครับนะฮะก็อยากให้ท่านรัฐมนตรียืนยันด้วยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าทัวร์กำลังจะลงท่านแล้วนะครับตอนนี้ฮะ
ครับผมวินิจฉัยนะครับว่า มันเป็นสิทธิ์ของท่านสมาชิกและก็เป็นสิทธิ์ของท่านรัฐมนตรี ครับเชิญท่านประท้วงเรื่องอะไรครับถ้าเรื่องเดิมผมวินิจฉัยไปแล้วนะครับ
ขอบคุณนะท่านประธานผมประท้วงท่านผู้ประท้วงเมื่อกี้ท่านธีรชัย
ผมวินิจฉัยแล้วครับท่านไม่ต้องไปประท้วงอีกก็ได้ละ
เพราะท่านธีรชัยก็ไปเอ่ยคำที่เสียดสีฮะคำว่าระบบปรสิต เป็นถ้อยคำที่เสียดสีใส่ร้าย ไม่สุภาพที่จะนำมาใช้ในสภาที่ทรงเกียรตินี้ ผมก็ขอให้ท่านธีรชัยถอนคำว่าปรสิตด้วยครับ คือท่านไม่ยากฮะท่านลองคิดดูว่าถ้าคนไปว่าพรรคท่านเป็นพรรคระบบปรสิตเนี่ยท่านจะรู้สึกยังไงครับ
ท่าน คือท่าน
ท่านประธานครับผมขอประท้วงท่านไพบูลย์ตามข้อบังคับข้อที่ 69 ครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับผมวินิจฉัยท่านไพบูลย์ก่อน ท่านไพบูลย์ครับก็
คือผมเข้าใจว่าท่านไพบูลย์อาจจะเข้าใจว่า ท่านธีรชัยเนี่ยไปเสียดสีท่านไพบูลย์ว่าเป็นปรสิตครับ
เขาเดี๋ยวนะเ
จริงๆแล้วท่านไพบูลย์ไม่ได้เป็นปรสิตครับ
ผมก็ประท้วงท่าน
ดี๋ยวผมวินิจฉัยท่านไพบูลย์ก่อนครับ ท่านไพบูลย์ครับ เมื่อกี้ผมฟังท่านรังสิมันต์โรมพูดอยู่ครับว่า ท่านพูดถึง ปรสิตหมายถึงโครงสร้างใหญ่ของสังคม นะครับซึ่งไม่ได้หมายถึง พรรคไหนไม่ได้หมายถึงตัวบุคคลใดแต่ท่านหมายถึงภาพรวมซึ่งก็เห็นท่าน สมาชิก หลายๆท่านก็ได้พูดมาใช้กันอยู่นะครับ
ขออภัยครับท่านประธานขออนุญาตประท้วงท่านประธานแล้วทีนี้ท่านประธานผมประท้วงหมายถึงรูปภาพที่ไปแสดงฮะ ท่านประธานให้เจ้าหน้าที่เอารูปภาพขึ้นไปดูเนี่ยฮะ ไปเขียนอย่างนั้นมันไม่ต่างจากการพูดนะฮะ มันชัดเจนครับว่าเป็นการใส่ความทำให้เสียหายครับ แล้วก็ท่านธีรชัยก็มาขยายผลอีก
เดี๋ยว ผมไม่ได้ดูภาพ
ไม่ภาพผมไม่ได้สนับสนุนให้เปิดนะท่านให้เลขามาดูก็พอครับ
ท่าน
ท่านประธานครับผมขอชี้แจงเดี๋ยวเผื่อท่านไพบูลย์จะสบายใจครับ
เดี๋ยว ท่านไม่ต้องชี้แจงครับเพราะว่าท่านไม่มีหน้าที่มาชี้แจง ไม่ ท่านนั่งเถอะครับ ไม่ได้ชี้แจงแล้วยิ่งจะขยายความขัดแย้งหนักขึ้นไปอีกนะครับขอแต่ท่านไพบูลย์ครับเพราะว่าก็ มันก็ใช้กันมาอยู่ทั้งวันน่ะแหละ ผมก็ไม่รู้จะวินิจฉัยยังไง นะครับขอ ท่านรังสิมันต์โรมเอาประเด็นที่มันนั่นอย่าไปกล่าวหามั่วไปหมดถึงศาลถึงอะไรก็ขอเถอะครับอย่าไปพูด
ท่านประธาน ผมก็พูดแค่ภาพรวมผมไม่ได้เฉพาะเจาะจง
ภาพรวมแต่มันทำให้เกิดภาพเสียหาย
ผมก็เคารพท่านประธาน เวลาอย่าเพิ่งเดินครับเวลาอย่าเพิ่งเดิน
ไม่ใช่ท่านรังสิมันต์โรมครับ ถึงแม้ท่านจะพูดถึงภาพรวม แต่ยังพูดถึงศาลอย่างเงี้ย ศาลเขาก็เสียหายแล้วเพราะศาลไม่ได้มานั่งชี้แจงอยู่ตรงนี้
ศาลมีหลายศาลนะท่านประธาน
ก็หลายศาลก็ทั้งทุกศาลนั่นแหละครับ
ศาลพระภูมิก็เป็นศาลผมอาจจะหมายถึงศาลพระภูมิ
ทุกศาลนั่นแหละครับ แล้วท่านพูดถึงข้าราชการ ทุกคนก็เสียหายแล้ว เขาไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้เขาไม่ได้มาชี้แจง ฉะนั้นต้องขอเลยนะครับถ้าหากท่านจะพูด กว้างแบบนั้นผมจะไม่อนุญาตให้พูดครับ
ผมจะจบแล้วท่านประธานนะครับ
ก็จบสวยๆนะครับจบสวยๆสรุปงามๆ
ยิ่งไปกว่านั้น พรรคการเมืองสสสว ซึ่งเป็นนักการเมือง ก็ออกกฎหมายเพื่อปิดปากอย่าให้ตั้งคำถาม เมื่อไม่มีการตั้งคำถามก็ไม่มีการค้นหา เมื่อไม่มีการค้นหา ร่างกายของเราก็ไม่รู้ว่าเราป่วยด้วยสาเหตุอะไร ท่านประธานครับ ตราบใดที่เรายังยืนยันที่จะปฏิเสธความจริงข้อนี้
ประธานครับขอประท้วงครับท่านประธาน
โดยไม่สนใจว่าจะมีพี่น้องประชาชนอีกจำนวนมากขนาดไหน
ท่านประธานนะ
ที่กำลังอดอยาก
ท่าน
เดี๋ยวท่านรังสิมันต์โรมครับ มีสสประท้วงครับท่านไพบูลย์ประท้วง ผิดข้อบังคับข้อไหนประท้วงใครครับ
ผมไพบูลย์ นิติตะวันนะฮะอันนี้ข้อ69ครับเมื่อกี้ขึ้นภาพครับทั้งนั้นขึ้นภาพเลยครับเดี๋ยวหาว่าผมประท้วงเรื่องอะไรฮะ เมื่อกี้ท่านไปขึ้นภาพอะไรฮะ
เจ้าหน้าที่ขึ้นมาใหม่สิครับ
เจ้าหน้าที่ไปขึ้นโสดเอง เจ้าหน้าที่ไปขึ้นโดยท่านรังสิมันไม่ได้พูดถึงหรือเปล่า
ท่านประธานครับเปิดดูก็ได้ครับระบอบปรสิตเป็นยังไงเปิดดูหน่อยฮะระบอบปรสิตครับท่านประธานจะได้วินิจฉัย ว่าเป็นปรสิต นี่เป็นระบอบปรสิตหรือเปล่าครับท่านประธาน
เจ้าหน้าที่ขึ้นซ้ำเนี่ยฮะที่ผมประท้วงฮะเอาลงได้แล้วครับประท้วงครับห้ามขึ้นครับ
ครับ ก็
ท่านประธานเนี่ยระบอบปรสิตก็ถูกต้องไม่ใช่เหรอฮะ
เดี๋ยวครับ
มันจะถูกได้ยังไงครับท่านประธาน
คือ อย่าเถียงกันเองครับอย่าเถียงกันเอง ให้ประธานวินิจฉัยท่านไพบูลย์ นั่งลงท่านไพบูลย์ครับเดี๋ยวผมวินิจฉัย นะครับนี่มันจะจบแล้วนะนี่ มันเดี๋ยวมันจะจบไม่สวยนะผมว่า นะครับท่านรังสิมันต์คืออย่างนี้
จะจบแล้วจะจบแล้ว
ผมดูภาพแล้วเจ้าหน้าที่ เอา ปรับลงลดลงได้ ลบภาพออก
ครับ
คือท่านเขียนระบอบปรสิตแล้วก็ขึ้นรูปพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณตัวมาเริ่มขึ้นมา ฉะนั้น ผมไม่อนุญาตให้ใช้ภาพนี้นะครับให้เอาออกจากการอภิปราย
ไม่แต่ท่านประธานผมพาดพิง
นะครับ
พลเอกประวิตรว่าเป็นปรสิตเนี่ยท่านประธานต้องวินิจฉัยว่าเป็นปรสิตหรือไม่
ท่านประธานประท้วงอีกครั้งครับ
ประธานวินิจฉัยไม่ได้นะครับแต่ว่ามันเป็นการใส่ร้ายเป็นการกล่าวหาเป็นการใส่ร้ายครับผมไม่อนุญาตให้ พูดกล่าวหาใส่ร้ายกันครับ
ประธานครับประท้วงนะถ้าท่าน
ผมวินิจฉัยแล้วครับท่านไพบูลย์ครับนั่งเถอะครับนั่งเถอะครับ
พูดยังพูดอีกนะขอให้ท่านประธาน
ครับ
ท่านรังสิมันต์ขอเถอะนะครับ
ผมจะจบแล้วครับท่านประธานจะจบแล้วฮะ
นะครับ เชิญครับ